มื้อนี้สิพาไปเที่ยวบ้านบุฉนวนเนาะครับอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิครับ นี่ครับมาถึงแล้วเด้อบ้านบุฉนวน จะมีทุ่งกังหันลมอยู่เทิงเขานะครับ ที่เราเห็นหลายๆต้นนะครับ เป็นน่าจะเป็นหลายหลักสิบต้นหรือว่าหลักร้อยน่าจะถึงร้อยอยู่มั้งครับ ประมาณนี้เนาะที่เราเหลียวเห็นทุ่งเป็นทุ่งเลยนะครับ ทุ่งกังหันลม นี่แหละครับก็อยู่ในบ้านบุฉนวนนี่แหละครับอยู่เทิงเขาพุ่นนะพี่น้อง อันนี้เขาก็ขี่รถเลาะนำถนน เส้นนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อจะเข้าบ้านบุฉนวนไปก่อน แล้วก็ผมจะพาขึ้นไป ชมต้น กังหันลมนะครับ แบบใกล้ๆนะครับ ขึ้นไปเบิ่ง ว่าเป็นยังไง นี่ผมก็สิพาขี่รถเลาะไปในหมู่บ้านก่อนนะครับ บ้านบุฉนวน จะอยู่ใน ของส่วนอำเภอซับใหญ่นะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ บ้านบุฉนวน ส่วนมากเพิ่นก็สิปลูกมันสำปะหลังเนาะครับ แล้วก็ปลูกอ้อย นะครับ เป็นตาม บริบทของจังหวัดเฮานะครับ ส่วนมากก็ที่เป็นปลูกอ้อยปลูกมันนะครับ เพราะว่าส่วนผลไม้ก็บ่ค่อยมีหลายปานใดนะครับ ส่วนมากที่เป็น มีอ้อยกับมันเนาะครับ ส่วนมากเนาะเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดชัยภูมิเฮา แล้วก็บ้านบุฉนวนก็เช่นกันครับ เพิ่นก็ปลูกอ้อยกับปลูกมันนี่แหละครับ คือจั่ง แถวๆบ้านผมคือกัน ก็ขี่มาเรื่อยๆเนาะครับบ่รู้ว่าผ่านหน้าบ้านผู้ใดนี่ เอฟ ซี ทางใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ ถ้าผ่านหน้าบ้านผู้ใดก็ ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปให้แหน่อันนี้มาถึงบ้านบุฉนวนแล้วเด้อครับ พุ่นน่ะกังหันลมจะอยู่เทิงเขาไปอีกเนาะครับ ขึ้นเขาไปทางซ้ายมือเฮาพุ่นเดี๋ยวผมสิพาขี่รถเลาะไปทางพุ่นนะครับ เขาก็ขับมาเรื่อยๆ ก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับยาวไปตามถนนนะครับ จะหมู่บ้านจะบ่ได้กระจุกโตกันคือแถวๆบ้านผมนะครับ หมู่บ้านเพิ่นก็ที่ย้ายไปนำหัวไร่ไปนาไปนำถนนไปจั่งซี้เนาะครับสำหรับบ้านบุฉนวน ปีกายนี่เคยมาสรงน้ำนะครับ ปีกายปีก่อนเนาะจำบ่ได้ปีกายนี่แหละมั้งครับ ที่มาสรงน้ำ ปลูกดอกคอสมอสครับสมัยก่อน ผู้ใดเคยมาเที่ยวทุ่งคอสมอส บ้านบุฉนวนแน่ก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยครับ ว่าผู้ใดเคยมาเที่ยว ทุ่งคอสมอส บ้านบุฉนวนแน่เนาะครับ ผู้ใดเคยมาเที่ยวบ้านบุฉนวนก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปให้แน่เด้อครับ แล้วก็แวะมาทักทายกันก็ได้ครับ นี่เฮามาเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับผ่านหน้าบ้านผู้ใดแน่ก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับ นี่ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ใหญ่นะครับ เส้นนี้จะออกไป พุ่นนะครับ ออกไปบ้านนายังกักได้แล้วก็ออกไปบ้านเฮียงเนาะออกไปทางบำเหน็จพุ่นนะครับ แยกออกไปทางบำเหน็จ เดี๋ยวผมจะ มีคลิปอีกคลิปหนึ่ง ที่เป็นทางเชื่อมนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายแต่ในบ้านบุฉนวนให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ ผ่านหน้าบ้านผู้ใดแน่ก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับ อันนี้เขาก็ขี่มาเรื่อยๆก็มาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ หน้าโรงเรียนบ้านบุฉนวนแล้ว รั้วเพิ่นก็ที่เป็นสีฟ้าๆจั่งซี้แหละครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็นโรงเรียนใหญ่อีกระดับหนึ่งเนาะครับ นี่ถึงหน้าโรงเรียนเพิ่นแล้ว โรงเรียนกว้างกว้างดีครับโรงเรียนนะ ฝั่งซ้ายมือถ้าเราเหลียวไปจากจุดนี้ก็ที่เห็น ทุ่งกังหันลมนะครับอยู่ซ้ายมือเลยอยู่เทิงเขานะครับแต่ว่า ตอนนี้ถ่ายตามถนนหนทางไปก่อนเนาะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่ง ทุ่งกังหันลมนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งพี่น้อง ขับไปเรื่อยๆก่อน ก็ขับเบิ่งหมู่บ้านเบิ่งบ้านซองเพิ่นก่อนเนาะว่าเป็นจั่งใดแน่ ถัดจากโรงเรียนมาก็เป็นรพสตนะครับนี่ครับมาถึงรพสตแล้ว ขับมาเรื่อยๆก็ อีกจักหน่อยก็ที่ถึงทางเลี้ยวเข้าไปเบิ่งทุ่ง อันนั้นแล้วครับทุ่งกังหันลมนะครับเดี๋ยวผมพาแวะเข้าไปเบิ่งนะครับอยู่ซ้ายมือเฮานี่แหละ แล้วแถวนี้ก็เป็นร้านกาแฟเด้อพี่น้องร้านกาแฟบรรยากาศดีดีครับ บรรยากาศดีหลายครับร้านกาแฟแถวนี้ ซ้ายมือเฮานี่แหละครับก็คือทางเข้าไปเบิ่ง ต้นกังหันลมนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งพี่น้องอีกจักหน่อยเดี๋ยวผมพาขี่เข้าไปเบิ่งแต่จะเป็นถนนลูกรังนะครับถนนลูกรัง เข้าไป ก็ถือว่าเป็นถนนดีอยู่ครับเป็นลูกรังเป็นอัน หินคุกนะครับลูกรังหินคุก บรรยากาศย่างดีเลยครับ เข้ามาก็เป็นถนนลูกรังแบบนี้พี่น้องเนี่ย ก็ เห็นทุ่งกังหันลมอยู่แบบ แบบใกล้ชิดเลยครับที่สากไปนี่ก็อยู่ติดทางเลย สำหรับต้นกังหันลม ที่เข้ามานี่มันจะย้อนแสงเนี่ยจักหน่อยครับมันก็บ่ค่อยงามเนาะ นี่ผมถ่ายกลับมาให้เบิ่งนะครับจะต้นใหญ่อลังการแบบนี้นะครับต้นต้นกังหันลมก็ได้ แล้วก็เสียงวีดวีดวีดเสียงก็ เป็นตาย้านอยู่ครับผมว่าก็ได้ เพราะว่าขี่สากไปก็ทรงวีดวีดครับ ก็น่ากลัวอยู่มันต้นใหญ่เนาะครับต้นใหญ่ แล้วก็เห็นเป็นต้นเลี้ยงรายกันไปโอ้ผมว่าหลักร้อยอยู่แล้วครับผมว่าหลักร้อยอยู่อยู่บุฉนวนนะ เพราะว่าเราเหลียวมาแต่ไกลก็เห็น เต็มอยู่นะครับสำหรับต้นกังหันลมนี่ก็ได้ นี่ครับจุดกำเนิดที่เราเหลียวเห็นอยู่ไกลๆเนาะครับว่ามันมาแต่ไสเนาะต้นกังหันลมหลายๆนี่ก็คือบ้านบุฉนวนนี่แหละครับบ้านบุฉนวนกับ บ้านนั้นพุ่นนะ อันนี้ก็พอ เบิ่งเสร็จแล้วเราก็ขี่รถกลับนะครับเบิ่งถนนหนทาง บรรยากาศจะได้ฟีลแบบนี้นะครับเนี่ย ฟีลแบบนี้เลยกับมีป่าข้าวโพดแซมแน่นะครับมีป่าข้าวโพดพร้อม กลับมาเรื่อยๆโอ้บรรยากาศ นะครับ อันนี้เขาอยู่ถึงเขาเด้อพี่น้องเขาอยู่ถึงเขาบ้านนาเนี่ยกะกะอยู่ข้างใต้พุ่นเด้อครับ สำหรับบ้านบุฉนวนอยู่ถึงเขาเลยครับอยู่ถึงเขาเป็นที่ราบราบสูงอีกชั้นหนึ่งของเฮานะครับของจังหวัดชัยภูมิเลย ถนนหนทางมองนี่สวยครับมาถ่ายยามมื้อเช้าจะสวยมากเลยครับ